เถียงซื้อ
อืม
ทั้งที่สิเป็นของของเฮาอยู่แล้ว สมมุติถ้าเกิดว่าอยู่นำกันเออโอเคจดทะเบียนสมรสมันก็เป็น นำกันอยู่แล้วพี่น้องแต่ว่านางบ่เอา เพิ่นบ่เอา เออก็โอเคก็ดี แม่ข้อยสิได้มีเงิน นางก็สิได้เอาเงินเนี่ยไปเงินก่อนไปจ่ายแม่ข้อย
ดราม่าที่ดิน อัญชันวอน บอสบิ๊กคืนที่ดิน ย้อนฟังสรุปเป็นมายังไง สวัสดีครับ ก็ขอต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้าสู่ช่อง อ๊อฟเทรนด์ วันนี้นะครับ เข้ามาแล้วนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตาม กดใจ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ โดยเรื่องนี้นะครับ เพจหมอลำสไตล์ข่อย ได้ออกมาโพสต์ไว้แบบนี้ครับ เรื่องบ้านที่ดิน พ่อบิ๊กที่ดินโกดังก็เป็นของผมอยู่แล้ว โกดัง สิบสาม ไร่ อันนั้นผมซื้อเองตั้งแต่แรกอยู่แล้ว ผมซื้อเอง โอนเอง ที่ดินก็ได้โฉนดมาครบหมดแล้ว ประมาณ ห้าถึงหก ผืนที่เป็นของผม ซื้อด้วยน้ำพักน้ำแรงตัวเอง ไม่ใช่เงินส่วนกลาง บ้านที่อยู่ยโสธรผมก็อนุญาตให้เขาอยู่ ออฟฟิศที่ผมสร้างก็อนุญาตให้เขาใช้ บ้านที่ยโสธรชื่อผมครับ คาเฟ่เป็นชื่อผมหมดเลย ผมไม่ได้โอนให้ใคร คืนให้ใคร เพราะเอาไว้ให้ลูก ย้ำนะครับ เพราะเอาไว้ให้ลูก ใครอยากทำมาหากินก็ทำไป วงหมอลำเขาทำก็ทำต่อไป แต่ว่ายังเป็นชื่อผมอยู่เหมือนเดิม บ้านตรงนั้นผมเข้าออกได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพราะมันเป็นที่ดินผมถูกต้องตามกฎหมาย ถึงผมไม่ไปก็เป็นของลูกเหมือนเดิม แล้วเพจยายอัญชันครับ ก็มาแชร์โพสต์นั้นออกไป พร้อมโพสต์ระบุว่า โอนคืนให้เขาเถอะ เขาแค่ฝากไว้ช่วงมีปัญหา เพราะเขาเชื่อใจเธอ ผมว่าเราลองมาย้อนฟังจากคำพูดของทั้งสองดีกว่าครับ คิดเห็นยังไงก็ทิ้งคอมเมนต์ไว้ได้นะครับ ขอบคุณครับ
ถามบามมาก่อเพิ่นเนี่ย เงินเดือนเนี่ยในโซเชียลเนี่ยใกล้เคียงกันเด้อพี่น้องอืม
ข้อยว่า บางบางเดือนนางหาเงินได้หลายกว่าข้อยอีก
อืม
อีกหาเงินได้หลายกว่าข้อยบางเดือน
ช่วงช่วงที่ผมรีวิวเธอหลายๆอยู่ดิ
อืม
มันแล้วแต่เดือนแต่ว่ามีก็มีเดือนที่หลายกว่าก็มีอยู่เด้
นี่แล้วนี่ของบ่มีงานนี่บ่มีงานลำเนี่ย
อืม อืม
ช่วงนี้ มันก็ต้องอาศัยเขาเด้เดือ
ตังก็ไม่
นี่ค่าดินค่าหยังนั่นกระจายไปหมู่บ้านสองหมื่นห้า ค่าเทดิน แล้ว
เขาว่าเงินเธอเขาว่าเงินเธอ
เขามาสิจ่ายมาบัญชีข่อย มันคูซื้อที่นำแม่เฒ่าแล้ว เรื่องของเรื่องที่หลังบ้านนี่ที่ตรงนี้แม่ข่อยสิยกให้ข่อยอยู่แล้ว ซึ่งซึ่งถ้าเฮาอยู่นำกันจั่งใดมันก็เป็นของของข่อยของบิ๊กอยู่แล้วแม่นบ่ถูกต้องบ่พี่น้อง มันบ่เป็นของไผมีลูกมีเต้าก็เป็นของลูก แต่ว่าข่อยก็เลยว่าจะเป็นนางปึกเนาะทั้งที่มันสิเป็นของเจ้าของอยู่แล้วแต่นางนางสิซื้อเอา เธอสิซื้อเฮ็ดหยังจั่งใดมันก็เป็นของเราอยู่แล้วบ่ฉันสิซื้อ
เอาง่ายๆว่าทำไมถึงต้องซื้อ
คือ เถียงซื้อ
อืม
ทั้งที่สิเป็นของของเราอยู่แล้ว สมมุติถ้าเกิดว่าอยู่นำกันเออโอเคจดทะเบียนสมรสมันก็เป็นนำกันอยู่แล้วพี่น้องแต่ว่านางบ่เอาเพิ่นบ่เอาเออก็โอเคก็ดีแม่ข้อยสิได้มีเงินนางก็สิได้เอาเงินนั่นไปเงินก้อนไปจ่ายแม่ข้อยอืม
เป็นอย่างคืออยากซื้อดิซื้อแล้วอยู่ดอนก็อยู่ดอนก็ซื้อแล้วอยู่ดอนก็มีนิดหน่อยพอได้สั่งตั้งหนูอยู่อยู่แต่ว่าซื้อว่าอะไรซื้ออยากให้เห็นเห็นเป็นความภาคภูมิใจของเรา
อืม
ความภาคภูมิใจของเราคือเขาอยากแสดงเห็นว่าเขาเห็นใดหมายถึงว่าความดีความดีว่าเขาจะไปคือพี่น้องอยากบอกว่าอยากแสดงตัวตนไหมว่าเราทำได้นะเป็นความภาคภูมิใจของเรานะก่อนที่ก่อนที่เราจะแต่งงานกันก่อนที่เราจะอะไรอายุสามสิบอ่ะก่อนที่ผมอายุสามสิบเนี่ยผมจะแสดงให้ไปถึงอายุสามสิบว่าผมทำได้ยายมันหลายบ่เอามันแหวกินแล้วกินบ่ไหวก็กินนี่ซะ
อิ่มแล้วบ่
ฉันดูยูทูบอันนั้นมาแสบฉันแบ่งเธอกินอยู่
ไม่ใช่ฉันอิ่มฉันกินมาสองจานแล้ว
อีเมื่อเธอกินนี่บ่กันนะ
กินมันเบิด
เธอกินบ่
ฉันกินนี่ก็ได้
ฉันหัวอยู่มันบ่แสบมันจาง
ฉันย่านเธออิ่มเธอฉันย่านเธอบ่อิ่ม
<laughs> อะไรนี่ขึ้นเหมือนกันใช้ไฟเท่าเดิมอีกเดียวอืม
บ่จานหรอกฉันกินได้อยู่
เพื่อความสบายใจครับแล้วก็สบายใจไม่เท่าไหร่แต่ว่า
ความภาคภูมิใจ
อยากเป็นความภาคภูมิใจสิ่งที่เราทำได้ครับผมสิ่งที่เราเห็นได้นี่อันนี้คือความภูมิใจของเราของเราก็คือของเราอันนั้นของเพื่อนคือของเพื่อนแม้นอนาคตของกันอันนี้ของฉันฉันทำมาได้สิแม่ฉันด้วยความนภัสแน่ของฉันฉันเฮ็ดได้อืมแม้ฉันตายไปกับเพลงของฉันเฮ็ดมากมันสิแม่ฉันเป็นคนสื่อแม่เหนื่อยบ่เหนื่อยบ่
เดือนหนึ่งก็บ่หาได้หยัง
พยายามแสดงพยายามสร้างตัวตนแม่สร้างตนเองเนี่ยช่วงหาสามสิบเนี่ยอาจจะแซงเพิ่นก็ได้ให้เพิ่นเห็นว่าโอ้นี่ฉันทำได้แล้วเห็นไหม
อืม
ฉันทำให้เธอฉันฉันนั้นเธอเห็นได้แล้วมันเป็นอย่างนี้สินะ
คิดเบิ่งว่า รถรถรถสองคันค่าโน่นนี่นั่นค่าใช้จ่ายบิ๊กตายตัวอยู่มันห้าหมื่นนี่คือคืออย่างต่ำ
รถเด้
แม่นเฉพาะรถของบิ๊กนะคะห้าหมื่นอย่างต่ำนอกนั้นค่าดูแลคุณย่าค่าให้ป้าปูเงินเดือนก็ทำว่าป้าปูดูแลคุณย่าค่าพ่ออืมเงินเดือนให้พ่อช่วยเหลือพ่อแล้วก็
ลูกหลาน
ลูกหลานเรียนหนังสือ คือ คือเดือนหนึ่งนางต้องหาเงินได้บ่ต่ำกว่าแสน แสนหนึ่งนี่นางก็ลำบากแล้วนางหาได้แสนนี่ เพราะว่ากินอยู่เจ้าของอีกค่าเน็ตค่าโทรศัพท์ โน่นนี่นั่นจิปาถะค่าน้ำมัน
ค่าน้ำมัน ค่าไฟป่าบ้านเนี่ย
แสนหาเงินได้แสนหนึ่งต่อเดือนนี่นางบ่พอใช้ดอก อืม เพราะฉะนั้น นางต้องหาให้มันได้หลายกว่านั้น ซึ่งตอนนี้มันก็ได้หลายกว่านั้น เพจ รีวิว ถ้าถามว่า ถ้าบางคนสิมามองว่า ข่อย เป็นเด็กน้อยผู้ชายคนนี้ ค่าใช้จ่ายข่อยเท่าใดเอ้า ต่อเดือน นู่นนี่นั่นงวดข่อยก็เป็นแสนแล้วงวดรถน่ะ
ที่บ้านของเรา เจ็ดพัน
แต่มันก็บ่แปลกดอกคนที่คิดทุกคนก็มีสิทธิ์คิดมีสิทธิ์จะเว้านะพี่น้อง
แม่ดอกวิ่งได้บอกมาไหวบ้างซื้อ
อืม
ยามอยากกินฮอดความหมายอะนะ
ก็ดีแล้วล่ะเพิ่นให้ความสนใจเรา
อืม อืม ยามไม่อยากกินฮอดมาไหวฟัง
เดี๋ยวไปเดี๋ยวรอชมอ่าช่องของแพรวพราวนะคะในมุมของแพรวพราวก็เจอกระแสดราม่ามาเหมือนกันนะคะวันนี้แหละก็จะลงให้ดูนะคะ
อืม อืม
อ่า ปูเขามาเบิ่ง
อาริกาโตโกเซมา
อืมตามปะปูนั่น ว่าเขาใจแต่แต่เดือนมันหลายจำใด อืม
กินผักเลยพี่น้อง
เด็กผู้ชายตัวคนเดียวน่าสงสารจังเลย
ต่างคนต่างหาแหมบ่ได้มานั่งขอกันแบบพี่น้อง เนื้อบ่
พี่ขออยู่ด้วยเหรอ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น พอดูความเป็นจริงไอ้เดีย ต่างคนต่างหา บ่ได้มานั่งขอกัน ไม่อยู่ให้เดือดร้อน ขอให้เดือดนั่งกับเดือด
แล้ว แล้วตรงที่ว่าจะเฮ็ดนี่
อืมโอ้ยหาย
ตรงที่ที่ว่านี่บิ๊กซื้อตรงนี้จะซื้อตรงนี้แล้วก็เทดินตรงเนี้ย คือ ค่าเทดินกับค่าดันดินสองหมื่นห้าเมื่อวานนะคะบิ๊กเป็นคนจ่ายไปแล้ว แล้วถามว่าที่มีโครงการว่าจะเฮ็ด สตูดิโอ อ่า บ้านสวนริมน้ำ บิ๊กจะเฮ็ดสตูดิโอ แต่ขอเฮ็ดห้องอัด บอกยังไงคือว่า ต่างคนต่างทำ แต่ละส่วนผมว่ามันข่อยไปเปย์แล้วได้ว่าอันข่อยอายุหลายว่าข่อยมีแฟนน้อยๆว่าข่อยเปย์เด้พี่น้อง ข่อยมาสิเปย์
อืม
อืม ข่อยบ่เปย์เด้อ เพราะว่าข้อยพ้อคนมานี่ โอ้ย หลายรูปแบบพี่น้อง ภูมิคุ้มกันข้อยมันหลายแล้ว อืม
เอาตะกี้เคยเปลี่ยนดิ
สิมาอั่นบ่บ่แม่นว่าเปย์บ่บ่เคยว่าไปเปย์ผู้ชายพี่น้องเกิดมาบ่เคยว่าเปย์ผู้ชาย
อืม แต่ทุ่มเท
มีแต่ช่วยเหลือ
อืม
คือคือว่าง่ายๆคือว่าผู้ชายบางคนนี่ก็หัวหมอเดะ เขามาหาเรา
เคยเจอบ่
เคยเจอ อ่าบ่แม่นว่ามาแล้วข้อยไปเปย์เขาจั่งซั้นจั่งซี้บ่แม่นเดะว่า อั่น มีผู้บ่าวเปย์ผู้บ่าวว่าเจ้าของ อั่น เป็นหมอลำเป็นศิลปินว่ามีเงินมีทองนั่นบ่แม่นเดะพี่น้อง อืม บ่ได้ร่ำรวยได้หยังขนาดนั้น
มายังไงบะ บางบางบางอย่างไหนเมื่อกี้ได้บางเนี่ยมาเข้ามาเลย
คือคนเขามานี่บางคนก็ เขามาอาจจะรักเราอาจจะบ่ได้รักเราร้อยเปอร์เซ็นต์ อาจจะรักเราเพราะว่าเราเป็นเรา เราเป็นแพรวพราว เออ คือที่เคยเจอมานี่คือว่าตั๋วเราเดะ ว่าอันนั้นอันนี้เดือดร้อน เออ ยืมก่อนแหน่ เข้าใจบ่ ผู้เรานี่เราคบเนาะ เราเป็นมีผู้บ่าวแม่นบ่ ผู้บ่าวขอความช่วยเหลือจากเรา
อืม
แต่ว่าก็เอ๊ะเอะใจอยู่เป็นผู้ชายแต่ว่ามาขอความช่วยเหลือจากผู้หญิง
อืม
เออ มันบ่น่าอายบ่วะ แต่ว่าสำหรับเราเราเป็นคนแฟร์อยู่แล้วไงว่า เออ ในเมื่อว่าเราเป็นแฟนกันเราคบกัน แฟนเราเดือดร้อนเราก็ต้องช่วยเขา
อืม
โดยที่เราบ่ได้คิดหยัง
จะสีไปทางนี้เด้อ
อืม เราบ่ได้คิดว่าเราสิเปย์แต่เราสิช่วยเหลือจั่งซี้แหมพี่น้อง
อืม
พอช่วยเทื่อหนึ่งแล้ว เออ มาอีกเทื่อสองขอความช่วยเหลืออีก เอ๊ะก็คิดอยู่ มันแม่นบ่ แต่ก็ด้วยความแฟร์เข้าใจบ่ข้อยก็ช่วยจั่งซี้นะ อืม
อืม
แต่มันแต่สิว่าเปย์บ่เปย์อะบ่บ่บ่เคยบ่เคยเปย์
จะเคยซอยอะล่ะ
เคยเคยช่วยเหลือ อืม แต่พอเกิดว่าเขาช่วยเหลือหลายหลายแล้วบาดทีนี้ ช่วยนั่นห่านั่นห่านี่แล้วบ่คืนเราจักเทื่อ ผู้ชายบางคนนะคะบ่คืน
อีนะ
นี่คือเรื่องจริง คันข้อยเว้านี่ชีวิตข้อยว่าแม่นละครพี่น้อง
สรุปบ่ได้ขึ้นจังเทื่อบ่เนี่ย
ก็ก็เจอมาเบิด
สรุปบ่ได้ขึ้นบ่เนี่ยคู่มือเนี่ย
บ่ได้คืนแล้วเนาะก็เสียไปซื่อๆนี่แหล้ว ผู้บ้านฟินแลนด์น่ะบ่พี่น้องแม่นยืมข้อยพันหนึ่งข้อยก็ทวง
อีหลีอันนี้เรื่องจริงอันนี้เรื่องจริง
ฉันทวง
แมน
ข้อยทวงนางเดะ
แมน
เธอโอนไป คือจั่งข้อยก็มาคิดว่าเจ้าของอุ๊ยเป็นหายอยู่บ่วะ ทวงเงินเขา แต่ว่าคนมันเคยเจอมา มันเคยเจ็บมาแหมพี่น้องเข้าใจบ่ ข้อยก็ทวงเดะ เธออย่าลืมโอนเงินให้ฉันโอนมาแม่เธอค้างฉันอยู่เท่านั้นเท่านี้ นี่เลยเคยด่าฮอดว่าเธอไปกดเงินมาให้ฉันเดี๋ยวนี้
อืม
จั่งซี้แหม บ่ได้ ข้อยก็มีหูมีตา ก็เบิ่งอยู่ว่าผู้ใดเป็นจั่งใด เคยเจอมาเบิดแล้ว
ก็ไปเบิ่งเอาพี่น้องฟังเอา
อืม